Music Music มาเลยครับผม
สวัสดีครับนี่คือสุดยอดอาชีพในฝันของเหล่าทีมบริหารไปดูกันว่ามีอาชีพอะไรบ้าง
โอเคครับวันนี้มาในทีมของอาชีพในฝันลันลาลา นี่อะไรครับเดินมาก่อนเลยครับผู้บริการเป็น ฝ่ายเทคนิค เป็นอะไรครับเนี่ยช่างโยธาอิเล็กทรอนิกส์ อ๋อศูนย์ฮอนด้านะครับรถฮอนด้าเบอร์ 9อย่าลืมไปเลือกนะครับพักนี้งานรุมเร้านะครับ <laughs> โอ้ยเหมือนบทมากกว่าพักนะครับ และอีกอาชีพนะครับเป็น secretary อะไรนะครับดับเพลิงใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะครับ
และนี่คือการบรรเทาความเครียดยามที่ทีมบริหารไม่สามารถบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ของอาชีพในฝันของท่าน
โยกหน่อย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 
ចូលឆ្នាំទេចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកធំនឹកសឹកនឹកណែសំសំលុយតាំងពីឆ្នាំមុនបើស្នេហ៍យ៉ាងនេះអូនមានប្រពន្ធមួយណែមានអូនហើយបងគយគុណ បើ សិនអូនចិត្ត ទុនមុខសមែលក់ស្នេហ៍ញ៉ែមែនបងញ៉ែបានមុនចង់បដាក់ទុនតែចង់នៅសៅកែ
โอ้ยเขมรก็มาเว้ย มาเซ็นครับมาเซ็นครับ
เขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว มองกันพอใจ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคนเดียว
ขอครั้งเดียวขอครั้งเดียวครับขอครั้งเดียวพอ
ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคนเดียวว่าจือบ่
สามารถยกตัวอย่าง
ขอเสียงปรบมือครับ
อาชีพนี้ไปขยายผลต่อไปในไลฟ์สไตล์
เดี๋ยวเดี๋ยวอนุญาตบนเวทีสักครู่ครูออมเชิญเลยครับครูออมเชิญเลยครับที่ผมสงสัยคือท่านรองธงชัยอาชีพอะไรครับผม
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยวอะไรครับ
คุณครูทุกท่านครับ
ครับผม
หลังจาก 17 นาฬิกาเป็นต้นไปถ้าติดต่อผู้บริหารไม่ได้
ไม่ต้องแปลกใจ
ผู้บริหารดู TikTok ครับ
ใช่แล้วครับผม เดี๋ยวทีละท่านเลยครับทีละท่านเลยครับ สงสัยมากๆเลยท่านรองธงชัยอันนี้อาชีพอะไรครับผมอาชีพในฝันเลยใช่ไหมครับ
อันนี้คืออาชีพในฝันที่ ใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้ว ดรนายกอาชีพอะไรครับ
คือ เพย์บอยใช่ไหมครับ โอ้เป็นไงดูเอวซะก่อนดูเอวซะก่อน
มีเบอร์ครับมีเบอร์มีเบอร์
โอ้ เด็กดิ้งเด็กดิ้งโอ้ยมีเบอร์มีเบอร์ เบอร์ตองเปล่าเนี่ยเบอร์ตองด้วยเปล่า
อาชีพของผมครับมีคติประจำใจนะครับ
เดี๋ยวสาวๆจะซื้อดิ้งใจเย็นครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นเดี๋ยวขาย
อาชีพไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
เดี๋ยว
มีอาชีพผมครับมีคติประจำใจอยู่ครับคือเงินดีมีความสุขบรรเทาทุกข์ให้กับสาวๆทุกท่าน
โอ้
เจอกันที่วัดโป่งหนามนะครับรองครับ
เดี๋ยวท่านรองครับถ้า น้องผมเป็นไงครับน้องผมนี่พอจะซื้อดิ้งได้ไหมครับ น้องผมซื้อดิ้งได้ไหมน้องจ๊าบยืนหน่อยครับน้องจ๊าบอย่างนี้ซื้อดิ้งลองได้ไหมครับน้องจ๊าบยืนหน่อย
น้องจ๊าบจ๋า
อ๋อช่วงนี้ยืนไม่ได้เกงเป้าขาดนะครับ ซื้อดิ้งได้ไหมโอ้ นี่เอาดิ้งมาฝากเอาดิ้งมาฝากเอาดิ้งมาฝาก โอ้ยเปด้วยเป็นไง มาเป็นฟ้อนครับมาเป็นฟ้อนครับถัดไปครับขออนุญาตรองนรินทร์นะครับ อาชีพอะไรครับผม
อาชีพที่ใฝ่ฝันนะคะ อยากเป็นคุณหมอ แต่ว่าอยากเป็นหมอที่รักษาคนที่ไม่มีหัวใจ
เอ๊
ไม่รู้ว่ามีคนมาซื้อดริงก์เนี่ยให้ใจใครไปแล้วหรือยัง
อุจจาเล่นกันข้างๆเลยนะครับไม่ไปไหนเลย
ก็ถ้ายังไงก็เปิดโอกาสให้หมอคนตัวเล็กๆคนนี้ได้ดูแลหัวใจด้วยนะคะ
โอ้โห อ้อนกลางเวทีครับต้องยอมครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านต้องไปถามที่บ้านก่อนนะคะว่ายอมให้หมอรักษาไหมนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับถัดไปครับท่านผอ.ครับ
อิจฉา
อ๋อท่านรองก่อนขออนุญาตครับมา security ก่อน security ใช่ไหมครับผมพูดถูกป่ะ ใช่ไหมครับ security ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อเขาเรียกอะไรนะ โอเคครับตามนั้นเลยครับ
อาชีพในฝันนะคะ ทราบว่า บุคลากรสมุทรสาครบูรณะ มีไฟ แล้วไฟแรงมาก
อ๋อ
วันนี้ต้องเอามาดับค่ะเอามาดับ ข้างหลังคะสำหรับคนที่มีไฟ แล้วหัวร้อนเหมือนผู้บริหารโรงเรียนวันนี้เราต้องเอามาดับด้วยความรักค่ะ
นี่ดับไฟด้วยความรักนะครับความร้อนแรงนะครับของรองพรขยับมาท่านรองวสันต์ครับผม
ก็ของผมอยากเป็นนักการเมืองครับ
โอ้
ครับ นโยบายก็จริงใจครับรับใช้ทุกคนครับ แต่พรรคนี้พรรคของผมคือพรรคนี้งานลุมเล้าครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับต้องขออภัยครับสาวๆทุกคนด้วยนะครับพักนี้ไม่ค่อยว่างนะครับพักนี้งานลุมเล้านะครับและครับท่านสุดท้ายครับท่านรองครับผม
ให้ทายก่อน ท่านลองทายมาแล้วว่าผมเป็นอะไรรู้ป่ะ
ไปไหนครับผม
เซลล์
อุ้ยโอ้โหชุดพร้อมขนาดนี้จะมาเป็นเซลล์
ครับทายต่อเมื่อกี้อะไรครับ
เฮ้ยนี่เขาขึ้นป้ายฮอนด้านะป้าโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่
เอาอีกไหมพอแล้วเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่
เฉลยยังให้เฉลยยัง
เขาบอกให้ไปขายยางครับ
อ๋อ ขายยางเฉลยนะ
ครับผม
อาชีพในฝันก็คือจะเป็น ช่างโรงงานครับ
อ๋อ
แต่วันนี้เป็นทั้งช่างโรงงาน ซ่อมได้โดยเฉพาะใครที่บาดเจ็บทางหัวใจนะครับ
โอ้ย
แสดงว่าเป็นช่างแอร์ในตำนาน วันนี้มาเป็นเมื่อกี้มีคุณถามว่าเป็นอะไรบ้างเนี่ยเป็นอยู่3อย่าง
เอ้ยไม่ใช่ ใช่ ครับผม
เป็นเกา
หนึ่ง เป็นเกา
เป็นความดันไม่ใช่เอาไหม
เป็นความดัน
เป็นช่างโรงงานแล้วก็จริงๆวันนี้ป้ายชื่อเนี่ยเป็น
ช่างโรงงาน
CEO of Honda ใช่แล้วครับ
CEO ลงมา
จริงๆจริงๆผมไม่พูดไทยนะผมต้องคนที่ชื่อว่า
เป็นช่างนะ โอ้ยเราก็ได้อยู่คำเดียวไม่
ผมจะพูดไทยไม่ได้เลย อันนี้มันลืมตัว นะ
อ๋อปกติพูดไทยไม่ได้
เป็นหนึ่งเป็นสองเลยนะเป็นที่สามก็คือเป็น เจ้าของหุ้นทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับยานยนต์ครับ
โอ้โห ปรบมือ CEO ยานยนต์ครับผม โอเคครับรู้จักทั้ง 5 อาชีพแล้วนะครับอาชีพในฝันของฝ่ายบริหารนะครับเดี๋ยวเราส่งกันด้วยเพลงนี้เลยครับผม ว้าว ไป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 โอเคครับไปแล้วครับ bye bye แล้วครับผม